ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ โดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับ มาพบพี่พบน้อง เป็นประจำทุกมื้อครับ แต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับ มาฝากต้อนพี่น้องป้องปายกันเป็นประจำทุกมื้อเลยทีเดียวครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เฮาอยู่กันหม่องนี้ครับผม โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับผม นี่พิกัดนี่อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับบรรยากาศแลงมื้อนี้ครับ บุ้ย เป็นตาสอนให้ครับ เสียงกบเสียงเขียดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงเขียดจะนาครับ ฮ้องเต็มท่งไฮ่ท่งนาอยู่ครับพี่น้องครับ รวมไปถึงนกหนูปูปีกนะครับ กำลังแตกแซวๆอยู่ครับ เพื่อสิบินกลับสู่ฮังเนาะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ กับเวลาก็เกือบ 6 โมงแลงแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับบรรยากาศแลงมื้อนี้ครับพี่น้องครับ หลังจากที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ได้ทำการเอารถไถนะครับ มาทำการปั่นอยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับ เมื่อ 2 มื้อก่อนที่ผ่านมา ผลปรากฏว่า บุ้ย นี่ครับ สำหรับตอเฟียงนะครับ จากการปั่นรอบแรกตอนนี้ก็ย่อยสลาย กับเปื่อยลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่หญ้าบางส่วนนะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งบางส่วนนี่ครับนี่เนาะ กำลังงอกขึ้นมาใหม่ ผลปรากฏว่าหลังจากที่ปั่นรอบสองแล้ว ผลปรากฏว่าหัวสักลงไปครับพี่น้องครับนี่เนาะ ครับ หลังจากที่ทำการปั่นรอบที่สองนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามนะครับเนาะ ซึ่งมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ในการที่เอารถไถเดินตามตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ มาทำการคาดแล้วก็ทำการมอบรอบที่สองครับพี่น้องครับ ก่อนที่ทำการปักดำนะครับ อีกบ่กี่มื้อแล้วนะครับ เฮาก็สิได้ทำการปักดำอยู่ในพื้นที่หม่องนี้แล้วครับพี่น้องครับนี่ อุ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ บรรยากาศสำหรับแลงๆมื้อนี้นะครับเนาะ ก็เลยเอามาฝากพี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ บางท่านมีความสงสัยนะครับ แล้วก็มีคำถามว่า เอ้า หลังจากที่ปั่นสองรอบแล้วนี่ เป็นหยังต้องได้ทำการคาด เป็นหยังต้องได้ทำการมอบอีกนะครับ ก่อนที่มีการปักดำเนาะ สำหรับมื้อนี้กันนะครับ ก็เลยได้มาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับว่า สำหรับพื้นที่ ในแต่ละไฮ่นานะครับ อยู่พื้นที่หม่องนี้นะครับ มีบางส่วน ที่มันลุบๆครับพี่น้องครับ บางส่วนที่มันเนินๆแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก่อนที่ทำการปักดำครับ เราจะต้องมีการคาดแบบนี้ครับ พื้นที่โน้นๆพื้นที่สูงๆแบบนี้นะครับ เพื่อเสียขี้ไถ แตกนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเฮาก็สิกวดดิน จากบริเวณเนินๆจากบริเวณที่สูงนะครับ ลงไปบริเวณที่ พื้นที่หน้าที่มันต่ำนะครับเนาะนี่ครับพี่น้องครับเปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เห็นกันนี่เนาะ สำหรับพื้นที่นะครับ หลังจากที่ทำการปั่นในรอบที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีบางพื้นที่นะครับ ที่มีลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับเฮาลงไปในไฮ่นากันเลยครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งมีบางพื้นที่นะครับ มีลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ เป็นโน่นเป็นเนินขึ้นครับแบบนี้เนาะบางพื้นที่ก็ลุบๆแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ต้องทำการคาด และก็ทำการมอบนะครับ เพื่อเสียในพื้นที่มีความสม่ำเสมอกันครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เห็นกันเนาะ อันนี้คือพื้นที่ที่ทำการปั่นในรอบที่2แล้วนะครับบ่ท่านทำการคาด บ่ท่านได้ทำการมอบเนาะ แต่ว่าให้นี่ครับพี่น้องครับนี่ กำลังทำการคาดกำลังทำการมอบอยู่ครับนี่เนาะนี่ครับหลังจากทำการคาด หลังจากทำการมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพื้นก็สิเป็นจังซี่ครับพี่น้องครับนี่ก็สม่ำเสมอกันเนาะครับพี่น้องครับอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือว่า ในพื้นที่ หลังจากที่ทำการปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเฮาบ่ทำการคาดบ่ทำการมอบนี่ครับ ในพื้นที่ที่มีลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่มันก็สิเป็น ฮอยขี้ไถแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เมื่อถืกแดดถืกลมนะครับ มันก็เสียในดินที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ แข็งโตเนาะ ดังนั้นเมื่อเฮาเอาก้านะครับ มาทำการปักดำนะครับ มันก็ในต้นกล้านะครับบ่สามารถปักดำลงได้ดีเท่าที่ควรนะครับ เหมือนกับพื้นที่ที่ลุบๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ในพื้นที่ลักษณะโน่นลักษณะเนินแบบนี้นะครับถ้าเฮาบ่ได้มีการปรับพื้นที่ บ่ได้ทำการคาดบ่ได้ทำการมอบนะครับเสียได้หญ้าสามารถที่เกิดง่ายครับพี่น้องครับ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่นี่เนาะ ก็มีหมากหญ้าก็มีในของหญ้านะครับ เต็มไปเบิดเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าพื้นที่ใดครับพี่น้องครับนี่เนาะ ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้หญ้า มันสามารถสิเกิดง่ายนะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับ ของชาวไร่ชาวนานะครับ และนอกจากนั้นครับพี่น้องครับในพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นเนินเป็นโนนแบบนี้ครับนี่เนาะ เฮาบ่ได้ทำการคราดบ่ได้ทำการมอบนะครับ ก็สิเป็นพื้นที่นะครับ ที่เฮ็ดให้หญ้านะซึ่งปกติแล้วนะครับในพื้นที่ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ก็มีหัวหญ้าแน่ ก็มีเมล็ดหญ้าแน่มีหมากหญ้าแน่นะครับที่มันแก่เนาะ ถ้าสมมติในลักษณะแบบนี้นะครับก็สิสามารถที่เกิดหญ้าได้ง่ายครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดังนั้นจึงเป็นที่ไปที่มานะครับว่า เมื่อเขาทำการปั่นนะครับทั้งสองรอบแล้วนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องทำการคราด ทำการมอบนะครับ ในลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาบาดที่นี่นะครับสำหรับพื้นที่นาที่เพิ่นทำการคราดแล้วทำการมอบแล้วสิเป็นจังไดเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผมตั้งคุณครับ นี่ครับพี่น้องครับสำหรับบรรยากาศนะครับของการคราดของการมอบนะครับ ก่อนที่เฮาสิทำการปักดำซึ่งไฮ่นี่เป็นไฮ่ที่สองครับพี่น้องครับนี่ ใกล้แล้วแล้วครับเนาะสำหรับการคราดการมอบนะครับ ก่อนสิทำการปักดำนะครับเนาะ เอาครับพี่น้องครับบัดนี้เฮามาเบิ่งไฮ่แรกนะครับที่เพิ่นทำการคราด ทำการมอบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับพี่น้องครับสำหรับไฮ่นาไฮ่นี่เนาะมีจำนวนทั้งเบิด4ไร่ครับพี่น้องครับนี่อุ้ยนี่ครับนี่เอาลงไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับนี่ตอนนี้เนาะ ผลปรากฏว่าปาดนี่นะครับเนาะ หลังจากที่ทำการคราดแล้วทำการมอบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็ทำการเป่งน้ำทำการสูบน้ำนะครับเข้ามาใส่ในพื้นที่นี่เนาะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องครับก็เป็นขั้นตอนนะครับของการเตรียมความพร้อม ในการสิปักดำเนาะเอารายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับก็สิได้มาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับสำหรับพื้นที่อยู่หม่องนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม อุ้ยบรรยากาศดีให้ครับพี่น้องครับนี่